ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของต้นกล้วยหอมทองที่ปลูกไว้นะครับ ซึ่งกอนี้ก็คือเป็นต้นที่กอต้นแม่เก่านะครับ ตายไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีในส่วนของหน่อนะครับ ที่แทงขึ้นมาเป็นหน่อลูกนะครับ แทงขึ้นมาหลายหน่อนะครับ ก็คืออยู่ที่สองหน่อนะครับ ผมก็ได้ทำการปาดหน่อนะครับ เพื่อคัดไว้เป็นต้นแม่ต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้เลยนะครับ มันจะเป็นต้นเก่านะครับ นี่หน่อเก่าที่ทำการปาดออก ส่วนตัวนี้จะเป็นโพรงนะครับ จะเห็นว่าเป็นโพรงก็คือจะเป็นต้นแม่ต้นเก่าที่มันตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการเน่านะครับทำให้ เง่ามันเนี่ยเป็นโพรงแบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นหน่อที่ปาดไปข้างก่อนโตคู่กัน อันนี้เป็นหน่อใหม่ที่เลี้ยงขึ้นมานะครับ นี่ ปัจจุบันนี้ก็อายุได้อยู่ที่ สิบห้า วันนะครับ หน่อตัวนี้ที่เลี้ยงขึ้นมานะครับ ซึ่งครั้งก่อนนะครับ อาจะสูงอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ สามสิบห้า เซนนะครับ ปัจจุบันนี้ผ่านมา สิบห้า วันก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนเลยนะครับ นี่ดูรอบๆเลยนะครับ ลักษณะการแตกกิ่งแตกก้านแตกใบนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ นี่ มีใบออกรอบๆเลยนะครับ สลับกันไปนะครับ ทีนี้ปัญหาที่พบช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็คือมีเชื้อราค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ อันนี้เป็นใบที่ผมทำการตัดแต่งออกนะครับ จะเห็นว่า เชื้อราเนี่ยได้ทำการกัดกินใบนะครับ นี่ มันจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ สีน้ำตาล แล้วก็จะค่อยๆเหลืองนะครับ พอมันเหลืองปุ๊บก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เข้ม แล้วมันก็จะลามกินใบไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเมื่อเราพบนะครับ ปัญหาใบเชื้อราอย่างนี้ เราถ้ามันยังมีไม่เยอะนะครับ ก็ทำการตัดทิ้งไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีเยอะอาจจะต้องใช้ พวกสารกำจัดเชื้อรามาฉีดคุมไว้นะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะลามนะครับไปทั่วทั้งใบเลยทั้งต้น ซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของ การสังเคราะห์แสง แล้วก็การ สร้างอาหารเนี่ยจะได้ไม่เต็มที่นะครับ มันจะทำให้ส่งผลก็คือ ต้นเนี่ยจะโตช้านะครับ แคะแกน แล้วก็อาจจะได้ผลผลิต ไม่ตามอายุที่ควรจะได้นะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับนี่ ผมก็ได้ทำการกำจัดวัชพืชออกแล้วนะครับ นี่กำจัดออกแล้ว แล้วก็จะเห็นว่านี่เห็นไหมครับนี่ รากมันแตกออกมาใหม่แล้วนะครับ นี่ รากของเง่าตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นี่นี่แตกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรากเดิมของตัวแม่อยู่นะครับ ก็ค่อยๆแตกออกมา เดี๋ยวนี้เราก็เอาดินคลุมไว้นะครับ จริงๆผมต้องทำการกบโคนนะครับนี่ <coughs> ก็คือบริเวณโคนเนี่ย มันจะค่อนข้างลอยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ มันเริ่มโผล่พ้นดินมาแล้วนะครับ เราต้องทำการเอาจอบนะครับ พรวนดินนะครับ นี่ มากบ รอบๆตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ในส่วนของรากชุดใหม่เนี่ยมันแตกออกมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนเรื่องของการดูแลกล้วยที่ปลูกใหม่สวัสดีครับ